ได้บ่ได้บ่เบิ่งเนี่ย โอ้ได้หลายตัวนี้
ถังมาถังมา
เดี๋ยวว่า
อย่าปีแน่ ถังถังถัง
แบ่งส่วนเนี่ย
ต้องมาดียกไป
เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบุญพี่น้อง
ยกมาก่อนบ่
ถ้าพี่กำลังย่องกันครับ ได้ครับได้ปะ
แต่อยู่ได้เต็มอยู่
อยู่ในแหบ่
นี่แหเต็มอยู่ เอาลงน้ำมันยก ลงน้ำเนี่ยลงน้ำเลิกๆเลยลงตู้ไปลงน้ำ
ออฟใส่ออฟ หนักหนักหนักถังหนักแห้ง น้ำกำลังบกครับ สูบได้เครื่องหนองครับ เอาเบิ้งไฟเที่ยง เอาปลา เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
มาไปมาไป
เอาเอาเอา
เอาถังไว้นะ
เบิ้งไปเที่ยงพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้ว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  โอ้ ติดติดว่าพี่น้องรุ่นน้ำกัน โอ้เอาละเว้ย สูบน้ำครับสูบเบิดมือมานี่
ทางเข้าไปทางเข้าเอาไปได้แก้ไปบ้านมันยกขึ้นมาได้
เอาห้าวขึ้นพี่น้องห้าวขึ้น
มาถังนะถังถังถังมาถังนะถังถัง
ว่าหันตัวใหญ่ขึ้นไปแล้วหลายตัวแล้วครับ มีบ่ล่ะโอ้มีอยู่ครับ
ไปมันเป็นบ่บอก
นี่ผมนะ
เอาถังน้ำสีดำมาให้นะ
ปลานินครับปลานิน โอ้
สองตัว
อยู่สองตัว
ได้สองตัว
เอาไหมเอาไหม
ตัวใหญ่บ่อยู่ แค่มาจับนี่
เอาแล้วเว้ยท่าน เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยแค่ใส่ เป็นยังไงก็ทางนี่ ครับคือว่าครับ อู้
แจกหรือว่าถังไป โอ้โห เดี๋ยวเอาก่อน เออมันนี่แหละเอาคนใดอยู่
อ่ะโอเค
เอาหนาวเนี่ย แกนี่ เออ
โอ้เสียงก็ดี
มึงเอาครับมึงเอาพี่น้องโอ้พ่อแก้วเอา
โอ้เอาปลา
วิ่งบ่
เวียงเวียงเวียง